สวัสดีครับ ที่นี่ Omega Passion Thailand ผมอภิชัยดำเนินรายการนะครับ เวลานี้ผ่านไปรวดเร็วมากๆนะครับ ผมเริ่มต้นช่อง YouTube Channel ของผมเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะฮะก็คือเดือนมกราคม เผลอแป๊บเดียวเนี่ยก็ผ่านเข้ามากลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ปีใหม่ฝรั่งก็ผ่านไปแล้ว ปีใหม่จีนก็ผ่านไปแล้ว วาเลนไทน์ก็ผ่านไปแล้ว นี่เรากำลังจะย่างเข้าสู่สงกรานต์แล้วครับ ก็ช่วงเทศกาลที่มีความสุขที่ผ่านมา เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับ ผมเสียดายนิดนึงที่ช่วงนี้มีเรื่องของโควิด สิบเก้า มารบกวน เพราะฉะนั้นช่วงเทศกาลแห่งความสุขเราคงจะมีความสุขกันมากกว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เราจะมาพูดถึงโอเมก้าแต่ผมจะพัก Speedmaster ไว้ชั่วคราวนะครับ วันนี้จะมาคุยภาพรวมนะครับ เป็นคำถามที่ผมได้รับมากที่สุด ในตอนที่หนึ่งผมเคยเกริ่นถึงว่าทำไมต้องเก็บสะสม Speedmaster นะครับ ตอนนี้ผมก็มาตอกย้ำ เพราะคำถามที่ผมได้รับมากที่สุดเนี่ย คือทำไมจะต้องเป็นยี่ห้อโอเมก้าทำไมไม่ใช่ยี่ห้ออื่นๆ Rolex Patek นะครับ เอ พี ไอ ดับเบิลยู ซี อื่นๆอีกมากมาย ทำไมถึงมาเจาะจงที่โอเมก้า เพื่อนๆหลายคนบอกว่าคุณอภิชัยซื้อโอเมก้าเยอะแยะขนาดนี้นะครับ คงได้ราคาพิเศษนะครับ ซึ่งผมก็บอกกับเพื่อนๆเลยว่าราคาที่ผมซื้อจากโอเมก้าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ถูกกว่าเพื่อนๆซื้อเลยนะครับ สิ่งที่ผมอาจจะได้รับมากกว่าเพื่อนๆก็คือเทศกาลต่างๆเขาก็จะคิดถึงผมนะครับ ก็มีการส่งมอบของขวัญกันบ้างนะครับอ้าวแล้วทำไมผมต้องมาเล่นโอเมก้าล่ะครับ จริงๆในไม่ว่าในชื่อเว็บของผมนะครับ ชื่อใน Facebook รวมถึงชื่อใน YouTube Channel เนี่ยบอกไว้เลยว่า Omega Passion นะครับ มันคือ passion ล้วนๆนะฮะ มันเป็นความหลงไหลนะครับ ครั้งแรกที่ผมเดินไปที่มาบุญคลอง ครั้งแรกที่ผมเห็น Omega Seamaster นะครับ เรือนละ สองพัน กว่าบาท ซึ่งเป็นวินเทจนะครับพ่อค้าเปิดฝาหลังให้ผมดูนะครับ เครื่องเนี่ยสวยมากนะเครื่องเป็นสีทองแดงสีนาคนะครับ สวยมาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็หลงไหลได้ปลื้มกับโอเมก้านั้นแปลกๆหน่อยนะครับ ผมไม่ได้หลงไหลที่หน้าตานะครับ ผมกลับไปหลงไหลที่เครื่องนะครับ อันนั้นเป็นการเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเมื่อ เริ่มชอบโอเมก้าเริ่มศึกษา นะครับผมก็เริ่มได้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ได้ความรู้จากโอเมก้าตรงที่ว่า โอเมก้านั้นเนี่ย เป็นนาฬิกาที่มีประวัติศาสตร์อย่างที่ผมพูดในตอนที่หนึ่งนะครับ Speedmaster เนี่ยพา มนุษย์อวกาศคนแรกของโลกขึ้นสู่ดวงจันทร์นะครับซึ่งยังไม่มียี่ห้อไหนทำได้ณขณะนั้นนะครับ สมัยนี้เทคโนโลยี ชั้นสูงนะครับผมเชื่อว่านาฬิกายี่ห้อใดๆถ้าอยากจะขึ้นดวงจันทร์เนี่ยคงไม่ใช่เรื่องยาก แต่ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะฮะสมัยนั้น ขึ้นดวงจันทร์เนี่ย เทคโนโลยีเมื่อเทียบกับสมัยนี้แล้วแตกต่างกันมากมายนะครับ โอเมก้าก็พามนุษย์ขึ้นดวงจันทร์มาแล้ว นะครับ เทคโนโลยีการจับเวลาเรื่อง กีฬานะครับโอเมก้าก็ร่วมพัฒนากับทางโอลิมปิกสากลมาโดยตลอดนะครับ ซึ่ง เครื่องจับเวลาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกวันนี้เทคโนโลยีก็ล้วนแล้วแต่ คิดค้นโดยโอเมก้าทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันทำให้โอเมก้าเนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีความรู้สึกว่ามันมีค่า มีประวัติศาสตร์ มีสิ่งที่ โน้มน้าวให้เข้าไปศึกษา ให้เข้าไปอยากเรียนรู้ นะครับและที่สำคัญการออกแบบของโอเมก้าเองก็สวยงามไม่แพ้ใครนะครับ ในอดีตเลยเนี่ย ตอนที่นาฬิกาทุกๆอย่างหน้าตาคล้ายๆกันหมดไม่ว่าจะยี่ห้อไหน มีชื่อเสียงแค่ไหนก็ตามแต่ นะครับ โอเมก้าก็มีตัวที่เด่นออกมาเป็นพิเศษ ก็คือ Constellation นะฮะ นักเล่นคนไทยเราเรียกกันว่าหอดูดาวนะครับ ซึ่งหอดูดาวในอดีตเนี่ยเป็นนาฬิกาชั้นสูง มีความเที่ยงตรงสูงมากแล้วก็ เป็นการออกแบบที่สวยงามนะครับ ซึ่งก็ฮิตมาจนถึงนักสะสมปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมเล่นกันอยู่ นะครับ ต่อมาในช่วงปี เจ็ดสิบ นะครับโอเมก้าก็จะมี Seamaster ซึ่งมีจะมีรูปแบบการดีไซน์ต่างๆซึ่งแหวกแนวจากนาฬิกาปกตินะครับ ไม่ว่าจะทรงที่เรียกว่าทรงจานบินนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนักในปัจจุบันแต่ในอดีตเนี่ยมันคือการฉีกรูปแบบจาก นาฬิกาจะต้องเป็นกลมๆหรือจะต้องเป็นเหลี่ยมๆเท่านั้นนะฮะเขาก็จะเป็นทรงวงกลมรีนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าการฉีกสีหน้าปัดนะฮะหน้าปัดออกมาเป็นสีสันที่ฉูดฉาดสวยงาม เมื่อ ผ่านไปนะครับ Speedmaster ก็เริ่มได้รับความนิยมเนื่องจากว่า Speedmaster เนี่ย พามนุษย์ขึ้นสู่ดวงจันทร์นะครับก็ทำให้ Speedmaster เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างยาวนานนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ Speedmaster ก็ยัง ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยม นะครับ ซึ่ง ที่ผมมาพูดวันนี้เนี่ย เพราะหลังๆมาเนี่ยผมสังเกตเห็นมีเพื่อนๆเวลาซื้อนาฬิกาจะถามว่านาฬิการาคาจะขึ้นไหม รุ่นนั้นรุ่นนี้ราคาจะขึ้นไหม คือ การซื้อนาฬิกาจะแบ่งบ่งออกแบ่งออกเป็นสองพวกนะครับ แบบที่หนึ่งนี่ก็คือซื้อนาฬิกาเพื่อการสะสม เพื่อการดูเวลา เพื่อศิลปะบนข้อมือ นะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือซื้อเพื่อการลงทุน การซื้อเพื่อการลงทุนไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ ก็เป็น ปกติตัวผมเองก็ ถ้าซื้ออะไรแล้วได้กำไรผมก็มีความยินดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าอยากจะซื้อนาฬิกาสักเรือนที่มีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวให้ติดตาม นะครับผมก็เชื่อว่าโอเมก้าน่าจะเป็นหนึ่งในเรือนที่ มีความโดดเด่นนะครับ เป็นยี่ห้อที่เราสามารถเล่นได้ แล้วก็ สามารถจะแสวงหาประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ตามกันมา ทุกวันนี้ ซื้อนาฬิกาเนี่ย นะครับเนื่องจาก มีคำว่าเก็งกำไรนะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง บางยี่ห้อก็เริ่มทำเป็นลักษณะต้องพ่วง นะครับ พอมีการพ่วงเกิดขึ้น มันกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับ demand and supply นะทุกคนคิดว่าซื้อนาฬิกายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้เราจะมีกำไร ก็เก็งกำไรกัน นะฮะแล้วก็ ทางแบรนด์ก็ ทำให้นาฬิกา หายาก ผลิตออกมาน้อยแล้วก็พ่วงตัวที่ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่เข้าไปเพื่อดึงให้นาฬิกา เหมือนกับหายากขึ้นนะครับนะพอเข้าสู่ตลาดมือสอง เนื่องจากว่านาฬิกาซื้อต้องมีการพ่วงนะครับก็ทำให้นาฬิกาตัวเองเนี่ย ถ้าจะซื้อโดยไม่พ่วงเนี่ยราคาก็สูงมากนะครับเพราะต้องไปถัวเฉลี่ยราคา ของนาฬิกาที่ต้องโดนพ่วงไป นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ มาพูดบ่น ในช่องของตัวเองนี่แหละครับ ตอนแรกมีเพียงแบรนด์เดียวที่ทำได้แล้วก็ทำอยู่นะครับตอนนี้แบรนด์อันดับต้นๆของโลกนะครับก็เริ่ม มีพฤติกรรมคล้ายๆกันก็ทำให้ ผมก็ รู้สึกเซ็งๆนิดหน่อยนะครับเพราะจริงๆ ยี่ห้อที่ เริ่มมาทำเนี่ยจริงๆเขาก็ทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็มีความ พูด พูดง่ายๆก็คือมีความประทับใจแล้วก็ ในใจก็คิดอยากจะสะสมยี่ห้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่นี่มันก็คือการบ่นนะฮะ ซึ่งการบ่นเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ การเก็งกำไรก็ยังเกิดขึ้นนะครับ นักสะสม ซึ่งต้องการผลกำไรก็ยังสะสมกันต่อไปซึ่งก็อย่างที่ผมพูดครับ สำหรับผู้บริโภคเราแล้ว ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผิดนะครับเรามีสิทธิ์เลือกนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการนาฬิกาสักยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งอยู่คู่กับเรา ทุกครั้งที่เรามองหน้าปัดนาฬิกาแล้วเรามีเรื่องราวดีๆให้ชวนติดตาม Speedmaster พามนุษย์ขึ้นสู่ดวงจันทร์สำหรับ Apollo สิบเอ็ด Apollo สิบสาม พานักบินอวกาศ หลุดจาก อันตรายนะครับเข้าสู่วงโคจรโลกนะครับได้รับ Sweet Snoopy Award นะครับ หรือแม้กระทั่ง สวมใส่ Seamaster นะครับซึ่งพระเอก ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะโลดแล่นอยู่ใน หน้าจอนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นความประทับใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราสามารถจะเล่าทุกครั้งที่มีคนชื่นชมว่า นาฬิกาข้อมือคุณสวยจังเลย ไม่เพียงแต่สวย ยังมีเรื่องราวด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้อาจจะเหมือนกับเป็นการบ่นๆนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วผมก็อยากจะตอกย้ำว่า ถ้าเราจะเล่นเราจะสะสมนาฬิกาสักเรือน นาฬิกาที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ก็น่าจะเป็นนาฬิกาที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ และนี่คือ Omega Passion Thailand สำหรับตอนนี้นะครับ ผมอภิชัย เจอกันตอนหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ